สวัสดีค่ะหมอแดงแพทย์แผนไทยค่ะวันนี้อยากจะมาแบ่งปันนะคะวิธีขอบคุณร่างกายช่วยให้ร่างกายทำงานได้ดีขึ้นคูณ10ไปเลยนะคะต้องบอกว่าข้อคิดเหล่านี้แดงนำมาปรับใช้กับตัวเองแดงรู้สึกว่าเฮ้ยมัน work ร่างกายกระปรี้กระเปร่าขึ้นแล้วก็สุขภาพดีขึ้นด้วยนะคะแดงสรุปมาเป็น7ข้อนะคะข้อแรกเลยค่ะให้ฟังเสียงร่างกายค่ะแดงไม่เคยเข้าใจคำนี้เลยนะจนกระทั่งโตขึ้นมาแล้วเริ่มสังเกตใส่ใจเราจะรู้เลยว่าร่างกายมันกำลังสื่อสารกับเราอยู่ตลอดเลยค่ะเราจะรู้แล้วว่าเฮ้ยร่างกายมีบอกแบบเนี้ยเราเริ่มเหนื่อยละเฮ้ยร่างกายต้องการพัก ร่างกายต้องการให้เราพาตัวเองไปกินอาหารประเภทนี้ให้เราพักผ่อนแบบนี้นะคะ ลองดูลองใส่ใจละเอียดแล้วสังเกตนะคะเราจะรู้ว่าร่างกายต้องการอะไรทุกคนต้องการการฟังค่ะการรับฟังแล้วเราจะทำได้ก็ต่อเมื่อเราใส่ใจร่างกายให้มากพอ2ก็คือช่วยให้เขาทำงานได้ดีขึ้นค่ะร่างกายมีระบบตามปกติเลยนะคะกินในเวลาที่ย่อยดีนอนในเวลาที่ร่างกายได้ฟื้นฟูนะคะกระเพาะกับลำไส้ต้องการอะไรอารมณ์ที่ผ่อนคลายจะช่วยให้ระบบประสาทพาราซิมพาเทติกทำงานได้ดีขึ้นช่วงประจำเดือนมาร่างกายต้องการให้เราพักเราก็พักแบบนี้เป็นการผ่อนแรงนะคะร่างกายไม่ต้องใช้แรงตัวเองตลอดเวลาแต่เราให้ธรรมชาติช่วยแล้วก็ทำให้เขาทำงานได้เบายิ่งขึ้นค่ะข้อ3ก็คือให้เขาได้พักนะคะคนเราแต่ละช่วงวัยเนี่ยมุมานะในแต่ละเรื่องแตกต่างกันไปวัยเรียนก็โอ้โหเรียนนะคะแทบไม่ได้พักได้ผ่อนวัยทำงานก็โอ้โหไฟต่อสู้กับอะไรบางอย่างสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะเพราะฉะนั้นเราใช้ร่างกายแบบสุดยอดมากเลยอะเพราะฉะนั้นเราต้องผ่อนช่วยเขาบ้างให้เขาได้พักเป็นการขอบคุณเขาอย่างหนึ่งพอเขาได้พักค่ะเขาก็มีแรงกลับมาต่อสู้ได้อย่างแบบยั่งยืนมากยิ่งขึ้นข้อ4อะไรที่ดีนะคะมอบสิ่งดีๆให้เขาค่ะร่างกายไม่ได้ต้องการอะไรมากเลยอาหารที่มีประโยชน์ก็มอบให้เขาแสงแดดที่พอดีลมหายใจที่มีคุณภาพอารมณ์ที่ผ่อนคลายนะคะให้ในสิ่งที่มีประโยชน์ร่างกายจะมีแรงแล้วทำงานให้เราแบบสุดใจเลยค่ะข้อ5ก็คือไม่ดุว่าเขาค่ะไม่มีใครต้องการการดุว่าหรือว่ากลด่าไม่ชื่นชมนะคะความคิดที่เราพูดกับตัวเองตลอดเวลานั่นแหละเป็นการสื่อสารกับร่างกายค่ะเราคิดอะไรอยู่นะคะทุกวันนี้เรากำลังแบบไม่ให้อภัยตัวเองเรากำลังไม่ภูมิใจในตัวเองเรากำลังคิดว่าเฮ้ยเราทำไม่ได้หรอกกลัวจังเลย แบบเนี้ยเราคิดแบบนี้อยู่หรือเปล่าเนี่ยเป็นการแบบไม่ไว้ใจร่างกายเป็นการไม่ภูมิใจกับร่างกายเพราะฉะนั้นนะคะบอกตัวเองว่าเอ้ยฉันทำได้เรามีสิ่งดีๆตั้งเยอะเลยเราพูดสิ่งดีๆกับตัวเองทุกวันนะคะเรายิ้มให้ตัวเองเราภูมิใจในตัวเองแบบนี้ร่างกายจะชอบแล้วก็มีพลังมากยิ่งขึ้นข้อ6ก็คือทำให้เขาดูดีค่ะผมเผ้านะคะผิวพรรณร่างกายที่สะอาดกลิ่นที่ดีนะคะบุคลิกที่ดีอกผายไหล่ผึ่งมันเป็นการทำให้ร่างกายรู้สึกดีแล้วก็มีพลังมากยิ่งขึ้นค่ะสุดท้ายสำคัญมากๆรักเขาในแบบที่เขาเป็นค่ะ ร่างกายเรานะคะจะสูงต่ำดำขาวจะผิวพรรณเป็นยังไงนะคะขอให้ภูมิใจแล้วก็รักเขาในแบบที่เขาเป็นเขาจะเฉิดฉายค่ะแล้วก็รู้สึกเป็นอิสระนะคะเหล่านี้ค่ะ7ข้อนะคะก็เป็นสิ่งที่แดงทำกับตัวเองไม่ใช่เรื่องยากเลยแต่เป็นการขอบคุณร่างกายแล้วก็บูสต์อัพร่างกายเราเนี่ยเป็นร่างกายเดิมนั่นแหละแต่การคิดแบบนี้เป็นการใส่ซอฟต์แวร์ใหม่ค่ะอัปเกรดพอความคิดเราดีมันก็จะไป run ให้ร่างกายของเราทำงานได้ดีขึ้นสุขภาพแข็งแรงนั่นเองหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะลองนำไปปรับใช้ทำกันดูแล้วเดี๋ยวครั้งต่อไปก็กลับมาพบกับแดงได้ใหม่ค่ะวันนี้แม่แผนไทยลาไปก่อนสวัสดีค่ะ